ยิ่งทำบางคนหมดตัวเลย กู้ทุกชนิด ห้ามจำหน่าย ใครจำหน่ายและนำเข้ามีโทษทั้งจำทั้งปรับใครเคยเจอปุ๋ยที่ผสมไข่ไก่มั้งไหมครับ มีไหม
ได้ตระหนักในความสำคัญที่จะร่วมพัฒนาอาชีพทางด้านการเกษตร
การสร้างแต่ละครั้งแต่ละครั้งนะครับ จิ้งหรีดมาตรฐาน สุดยอดสินค้าจากเทศบาล
ครับ สวัสดีผู้เข้าอบรมทุกท่านครับ ผมชาตรีศรีสวัสดิ์ ครับ ปัจจุบันก็เป็นประธานหมอดินของกิ่งอำเภอพระทองคำและก็เป็นประธานศูนย์ถ่ายทอดของตำบลพังเทียมครับ ซึ่งตรงนี้ผมมาในนามของหมอดินนะครับ เพื่อที่จะมาทดสอบดูคุณภาพของปุ๋ยเอสคาร์ไม่ได้เป็นผู้จำหน่ายปุ๋ยหรือเป็นตัวแทนของบริษัท ตรงนี้อยากจะ มาทดสอบคุณภาพให้พี่น้อง ที่มาในวันนี้ได้เกิดความมั่นใจว่าปุ๋ยเอสคาร์นี้มีคุณภาพจริงหรือไม่ ซึ่งตรงนี้ เราได้พิสูจน์กันต่อหน้าเลย ถ้าเกิดว่า ออกมาไม่เป็นตามนี้ เราก็จะได้รู้ว่าปุ๋ยที่เขาจำหน่ายนี้เป็นยังไง ซึ่งผลออกมาแล้ว ตรงนี้เรากล้าสามารถยืนยันได้ครับว่า ปุ๋ยเอสคาร์ของ ที่เราได้มาทดสอบดูโดยใช้น้ำยาของกรมวิทยาศาสตร์นี่ ในเรื่องของตัวแรก ของแอมโมเนีย ในแอมโมเนียนี่เราจะดูสีครับ ถ้าแถบสีนี่ถ้าสีเข้ม จะมีคุณภาพสูงครับ ซึ่งตรงนี้เราจะเห็นนะในหลอดแรกนี่ ในหลอดแรกนี่เราจะเห็นได้ชัด จะมีแอมโมเนียมากครับครับ เดี๋ยวอันที่สองไนโตรเจนครับ ซึ่งตรงนี้จะมีธาตุอาหาร ถ้าอยู่ในระดับไม่ถึงกับสูงมาก แต่ก็ อยู่ในระดับปานกลาง เพราะว่าจะมีอยู่ 5 ระดับของเราจะอยู่ในระดับที่ 4 ตรงนี้ นะครับและตรงนี้ก็คือ ของฟอสฟอรัสฟอสฟอรัสนี่ก็จะมี ธาตุอาหารที่สูงมากครับ ของโพแทสเซียมโพแทสเซียมตรงนี้ถ้าสีเข้มนี่จะคุณภาพต่ำแต่ถ้าสีอ่อนนี่จะมีคุณภาพสูง แต่มีข้อแม้อย่างหนึ่งก็คือว่าให้สังเกตดูที่ตะกอนนะ ตรงนี้ถ้าเกิดว่ามีตะกอนหนา มีตะกอนขาวอยู่ที่ก้นขวดนี่จะมีธาตุอาหารสูงมากครับ ซึ่งตรงนี้เรา ดูได้ครับตรงนี้จะตกตะกอนสีขาวๆตรงนี้ และอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของ การที่ว่ามีพ่อค้าเอาปุ๋ยเข้ามาจำหน่ายในหมู่บ้าน ตรงนี้ก็อยากจะ ให้กระซิบหมอดินในหมู่บ้านหรือหมอดินตำบล ได้ลงมาช่วยตรวจสอบอีกทีหนึ่งเพราะว่าตรงนี้จะเราช่วยรักษาผลประโยชน์ของพี่น้องเกษตรกรเรา ถ้าเกิดว่า ไม่มีคุณภาพจริงนี่เขาจะไม่กล้าให้เราทดลอง ก็อยากจะฝากตรงนี้ครับว่า ปุ๋ยเอสคาร์ตรงนี้จากการที่ทดลองแล้ว ผมว่า ดีมากครับ และอย่างหนึ่งก็คือว่าผมได้ ลองซื้อไปใช้แล้ว ผมได้ลองกับข้าวครับ ซึ่งได้ใช้แช่เมล็ดพันธุ์ข้าว1คืน จากที่แช่เมล็ดพันธุ์ข้าว1คืนแล้วเราก็ ส่งขึ้นมาใส่ในเข่งและในกระเชอขึ้นมา พอโปะเอาไว้1คืน นี่ครับ
ละ
รากจะออกมาครับ ออกมาเยอะมาก ซึ่งตรงนี้ จากที่ผมให้ชาวบ้านได้ดูแล้วได้ทดลองดูหลายๆหลังคาเรือนออกมาเหมือนกันหมดครับ ว่าตกใจมากว่ารากเยอะมาก ซึ่งตรงนี้ก็ต้องยอมรับว่าได้ผลดีมากครับ และอีกตัวหนึ่งก็คือในเรื่องของพริก ที่เพิ่งจะปลูกครับ ตรงนี้ ยังไม่มีใบยังไม่รัด ใบยังไม่รัดที่เพิ่งจะปลูก ผมได้ลองใช้เอ็กคาร์ดน้ำยาไปผสมดู เอาน้ำยาไปผสมดูตามสูตร ซึ่งปรากฏว่าพอหลังจากที่ฉีดไปประมาณอาทิตย์กว่าๆผมไปเก็บภาพอีกครั้งหนึ่ง จะสังเกตเห็นว่าใบรัดตั้งแต่โคนต้นขึ้นไป ครับ ต้นจะเขียว ใบจะเขียว ผมต้องขอขอบคุณทางบริษัทเอสคาร์ครับที่ได้นำสินค้าดีๆมาสู่จังหวัดโคราชและภาคอีสานเราเพื่อที่จะได้ทำให้มีผลผลิตได้เพิ่มขึ้น ซึ่งตรงนี้ทำให้เกษตรกรได้ลดต้นทุน ซึ่งปัจจุบันนี้ปุ๋ยเคมีมีราคาแพงมาก แต่ถ้าเทียบกับปุ๋ยเอสคาร์แล้วต้องยอมรับครับว่าช่วยทำให้ลดต้นทุนได้มากจริงๆครับครับขอบคุณครับ
นะอยากให้พูดความรู้สึกตรงนี้นิดหนึ่งว่าตอนแรกที่เป็นนำไปเสนอนี่เชื่อไหมว่ามันจะดีอย่างนี้จริงๆ
ครับ จริงๆแล้ว ผมไม่ค่อยเชื่ออะไรง่ายๆครับ ชอบพิสูจน์ชอบทดลองก่อนที่จะกระจายไปสู่คนอื่น ซึ่งตรงนี้ผมเองมีตำแหน่งถึงเป็นประธานหัวดินของกิ่งอำเภอพระทองคำแล้วก็เป็นประธานศูนย์ถ่ายทอด แล้วก็เป็นคณะกรรมการวิสาหกิจชุมชนของจังหวัด ซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดว่า เอาสิ่งไม่ดีไปแนะนำให้พี่น้องไป ผลเสียจะเกิดกับผม ผมจึงได้ทดลองซื้อใช้1กระป๋อง1แกลลอนของเอสคาร์และไปลองใช้ก่อน ถ้าดีผมบอกต่อ แต่ถ้าไม่ดีผมก็ คงจะบอกต่อเหมือนกันว่ามันไม่ดีครับ ซึ่งตรงนี้ ผมลองใช้แล้วว่าเห็นผล